บี บี ซี มีบทวิเคราะห์นี้ว่ารัสเซียทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ย หนึ่งในเรื่องที่เขาเขียนถึงอย่างที่ลงรายละเอียดก็คือคุณภาพของยุทโธปกรณ์ที่รัสเซียส่งเข้ามา คุณภาพของยุทโธปกรณ์ที่รัสเซียส่งเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถนะฮะรถซึ่งใช้เนี่ยนะฮะ รถถังด้วยนะฮะรถหุ้มเกราะเนี่ย ยุทโธปกรณ์ที่ส่งเข้ามามันไม่ใช่ของดีที่สุด ผมอ่านดูใน บี บี ซี บทความนี้เนี่ยแทบจะอธิบายได้ซ้ำไปว่ามันเป็นของเหลือของเก่า แล้วมันมีรุ่นใหม่ๆที่ประธานาธิบดีรัสเซียนั้นเลือกที่จะเก็บไว้ใช้ในอนาคต เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วคุณไปดูประเภทของโดรน ประเภทของ anti aircraft anti armor ที่สหรัฐอเมริกาส่งเข้ามาเนี่ย เราไม่รวมไปถึง Switchblade เนี่ยโดรนเนี่ยนะฮะคุณภาพของยุทโธปกรณ์ของสหรัฐเนี่ยไม่ได้เป็นรองของประเทศไหนอยู่แล้วและความที่รัสเซียในรอบนี้ไม่ได้ส่งของดีเข้ามามากที่สุดเนี่ยการสู้รบซึ่งยืดเยื้อเนี่ยยิ่งทำให้ ฝ่ายยูเครนนั้นมีโอกาส ที่จะได้บางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีความหวังแน่นอนเขาจะไม่จู่ๆไปยอม ที่โต๊ะ การเจรจา นะครับเพราะฉะนั้นการที่รัสเซียใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก แล้วเริ่มใช้แล้วแล้วใช้เพื่อข่มให้ยูเครนนั้นกลัวแล้วก็ยอมยอมที่จะ เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ว่ายูเครนเขาได้การสนับสนุนยุทโธปกรณ์อยู่อย่างต่อเนื่องจากสหรัฐเนี่ย มันคงยากมากที่จู่ๆในที่สุดแล้วเนี่ย มันมันจะจบลงได้ง่ายด้วยการยอมยอมความกัน เพราะฉะนั้นการสู้รบมันก็คงจะมีไปอย่างต่อเนื่อง คนซึ่งวิเคราะห์สถานการณ์การบุกเข้ามาในยูเครนของกองทัพของรัสเซียในรอบนี้และความไม่พร้อมในการที่จะ รับสภาพสงครามระยะยาวของชาวรัสเซียเองคนที่วิเคราะห์เรื่องนี้ได้ ดีคือสตีเวนคอตกินส์
Far be it from me to disagree with Henry Kissinger,
คลิปนี้ผมได้แชร์ไปแล้วนะครับในช่วงสุดสัปดาห์
but Ukraine is a separate country.
ที่ผ่านมาได้มี โอกาสนั่งฟัง สตีเวนคอตกินส์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยพรินสตันนะฮะเขาก็มีโปรไฟล์นี้ผมดึงขึ้นมาให้ดู แต่ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรัสเซีย เขาจะเดาใจปูตินเนี่ยได้เก่งกว่าคนส่วนใหญ่สามารถเดาใจปูตินและนอกเหนือไปจากนั้นเขารู้ว่าชาวรัสเซียเนี่ย รับอะไรได้และรับอะไรไม่ได้เขารู้ถึงศักยภาพของชาวรัสเซียซึ่งอาจจะไม่สามารถลุกฮือขึ้นมาแล้วก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำแต่ว่าสภาพจิตใจของคนรัสเซียอาจจะรับไม่ได้กับการที่สงครามในรอบนี้มันยืดเยื้อยาวนานและรัสเซียไม่สามารถคว้ามาได้ซึ่งชัยชนะ
You Miscalculate
ทีนี้คอตกินเองเขาก็บอกว่าใน
how
รอบนี้เนี่ย
weak the enemy is,
เรื่องปฏิกิริยาของปูตินที่มีต่อนา
miscalculate
โต้เนี่ยมันเป็นเพียงข้ออ้าง
how easy it's gonna be, how low the costs are gonna be, how great the benefits are gonna be.
ลึกๆคือประธานาธิบดี รัสเซียต้องการที่จะ ได้ยูเครนมาอยู่ดี และ คอตกินเขามองว่าปูตินเองตอนแรกเชื่อว่าการบุกเข้ามาใน
It's very rare that people understand complexities
ยูเครน เนี่ย
and their own weaknesses and the other side's strengths
จะ สามารถทำในสิ่งที่เรียกว่า lightning coup
before they launch Let's think about Stalin
ก็คือสามวันยึดกรุงเคียฟได้สำเร็จ
and North Korea
เหมือนกับ ตอนที่ตาลิ
in nineteen fifty, just for one sentence.
บานเข้ายึดเมืองหลวงของอัฟกานิสถานได้ในเวลาที่ทหารอเมริกา เนี่ย
Stalin had said no
ทิ้งอัฟกานิสถานเนี่ ย
many times over when Kim Il-sung,
ทำได้ ภายในระยะเวลาเพียงแค่สองถึงสาม วัน
the
แต่ Lightning Coup แบบ
Soviet-supported dictator of North Korea,
นั้นเนี่ยไม่สามารถทำได้สำเร็จ
uh, begged him to allow
และนั่นเป็นความผิดหวัง และผิดคาดของประธานาธิบดี
North Korea to invade South Korea
รัสเซียคอตกินเขาวิเคราะห์อย่างนี้
and, quote, unify the peninsula, unquote.
และเขามองว่าปู ตินเนี่ยดันไปเชื่อ
In other words, to conquer
ศักยภาพ ของกองทัพของตนเองผิด แล้วพอถึงเวลา
and annex South Korea.
ตอนนี้เนี่ย ก็เพียงแค่ พยายามหาทางออกนะฮะ
Finally, Stalin said yes.
คลิปเต็มเนี่ยแนะนำนะฮะเอาจริงแล้วมันมีแนะนำเยอะนะฮะถ้าพูดถึงการวิเคราะห์
Normally, people consider Stalin to be a person who calculated.
สถานการณ์ในยูเครนถ้าคุณต้องการมุมมองของนักประวัติศาสตร์ มุมมองของทหารแล้วมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะครับมีสามคนซึ่งเขาสนทนากันในคลิป ซึ่งผมบอกเลยว่าดีมาก
Friday, March the fourth, and welcome back to Goodfellows, a Hoover Institution broadcast exploring social, economic, political, and in this case, geopolitical concerns.
คุยกัน เป็นภาษาอังกฤษ ใน YouTube Channel ของ Hoover Institute เอช อาร์ McMaster นะครับ อดีตที่ ปรึกษาด้านความมั่นคงของ
I'm Bill Whalen. I'm a Hoover Institution Policy Fellow.
ประธานาธิบดีทรัมป์
I'll be your moderator today.
ผู้เชี่ยวชาญ สงครามเวียดนาม
Glad to report that I'm joined, as always, by the stars of our show, three of my colleagues we jokingly refer to as the Goodfellows.
ด้วย นา Ferguson นะครับนักประวัติศาสตร์ชื่อดัง
That would be the historian Niall Ferguson,
เคยสอนอยู่ ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด
the economist John Cochrane, the geostrategist Lieutenant General H R.
แล้ว ก็จอห์น Cochrane นะฮะ Cochrane เป็น กึ่งๆ นักเศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์
McMaster. They are Hoover Institution Senior Fellows all.
เขา วิเคราะห์ผลกระทบ จากสงครามที่มี
So, gentlemen, we're gonna do a truncated version of Goodfellows today because we're gonna pick up the same topic in just a few days, and obviously we're gonna talk about
ต่อเศรษฐกิจโลก ได้ดี คราวนี้สาม คนนี้เขาก็สนทนากัน แล้วก็มีพิธีกรคนกลาง เป็นคนคอยชงนะ ฮะคุยกันแบบซูมแบบที่
Bill, it is so right.
คุณเห็นอยู่หน้าจอแบบนี้
And what you're talking about are, are really the human
คลิปนี้ผมก็ แนะนำให้
and, and, uh, and qualitative dimensions of combat effectiveness.
ให้ชมนะครับถ้าถ้ามีโอกาสชมนะครับเป็นคลิป ซึ่งมีการ
And what I see are, are formations who are not well trained.
สนทนา กัน
I mean, they're not conducting
ยาวๆ